แป๊บเดียวเอาไปลง 789 นะครับ สวัสดีครับน้องทั้งคู่ครับอ่าอยู่กับคู่เอกแล้วนะครับ คู่เอกในช่วงถ่ายทอดทาง JKN นะครับ มุมแดงแนะนำตัวหน่อยครับ
ฉลามพรัญชัยครับ
ครับ ส่วนน้ำเงิน
เพชรดำไก่ย่างห้าดาวครับ
อ่านี่คู่ในฝันของแฟนมวยเลยนะครับ ในน้ำหนัก 134 ปอนด์ฉลามมาชั่งครั้งแรกได้เท่าไหร่ครับ
มาพอดีครับ
พอดีเลย 134 เป๊ะเลยนะ
ครับ
ก็ทำมาจากค่าย
ครับ
แล้วก็น้ำหนักนี้เป็นการปล่อยเวทขึ้นมาไหม
ปล่อย
เราเคยขึ้นมามากสุดเท่าไหร่ที่ปล่อยขึ้นมา
เวทนี้ครับ
สามสี่นี่แหละทุกทีจะชกอยู่เท่าไหร่ครับ
ครับ สามสิบ
ขอประมาณสามสิบโอ้โห เป็นมวยที่ตัวใหญ่แต่น้ำหนักไม่เยอะเนอะผลงานหลังๆของฉลามเป็นไงบ้าง เท่าที่จำได้
ชนะ
ชนะใครบ้าง
สามไฟต์อ่า
อ่า ชนะใครบ้าง เอาเท่าที่จำได้ครับ
ชนะ
ฟุกน้อย
เพชรสอนชนะเพชรสุขุมวิทแล้วก็ฟุกน้อยครับ
เพชรวสอน อ่า ครับ เพชร เพชรวสอนเพชรสุขุมวิท
ครับ
แล้วก็ฟุกน้อย
ครับ
นะครับ การฟิตซ้อมไฟต์นี้นี่ซ้อมอยู่พลันชัย
ครับ
กี่วันนะครับ
สามอาทิตย์กว่า
ครับ ปล้ำกับใครบ้าง ซ้าย มีมีทนเชิงไหมมวยซ้าย
ๆมีครับที่ก้าวหน้าแล้วก็
ใครบ้าง อ๋อ
ที่ฉมวกทอง
ก้าวหน้าพีเคนะ
หยก ครับ
ครับ ก็ช่วยทวนเชิงด้วย แล้วก็มีปั้มกับฉมวกทอง
ครับ
ทุกอย่างพร้อมหมด
ลอง
ในหัวว่าไงบ้างครับ ในหัวโกเดะ
ก็อัดฉีดเต็มที่ครับ
ครับ มีทุกไฟต์อยู่แล้วนะ
ครับ
ฉลามปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ตอนนี้
หกสิบสองกว่า
ครับ จากนครศรีธรรมราชนะ
ครับ
อำเภออะไรครับ
เพื่อต้องส่งครับ
ครับ ฝากแฟนมวยหน่อยครับ ฉลาม
เออฝากพี่น้องชาวเมืองรุ่งก็เป็นกำกำลังใจให้ผมครับผมจะชนะกับตายได้ครับ
ครับ โอเค อ่ะ มาดูซ้ายสโลไลฟ์กันบ้างเพชรดำอาการฟิตซ้อมเป็นไงบ้างไฟต์นี้น้องชาย
ก็ซ้อมมา
กี่วัน
สามยี่สิบกว่าวันยี่สิบเจ็ดวันเกือบเดือนหนึ่งครับ
ยี่ ครับ สมบูรณ์ไหม
ครับ
ทุกอย่างโอเคหมดเลย น้ำหนักตัวร้อยสามสี่มาเมื่อกี้เท่าไหร่
พอดีครับ
พอดีเลยนะร้อยสามสี่นี่เต็มเวทตึงหรือว่าปล่อยขึ้นมา
ก็
กำลังดีไหม
กำลังดีครับ
กำลังดีไม่บีบไม่ปล่อยจนเกินไปผลงานเพชรดำเป็นไงบ้างหลัง
ครับ ครับ ก็เสมอสองไฟต์
ๆครับเสมอใครอ่ะ
เสมอช่อฟ้ากับดวงสมพงษ์ครับ
ครับ
แล้วก็มาชนะฟุกน้อย
อ่า ล่าสุดแจ้งเกิดชนะฟุกน้อยชนะฟุกน้อยมาด้วยกันเลยนะ
ครับ
แล้ววันนี้เราวางแผนไว้ยังไงเจอกับฉลามที่อาวุธมวยครบเครื่องเลย
ก็เพราะมวยฝีมือแต่ยากต้องเดินเดินติดติดๆครับ
ครับ ครับ มั่นใจไหม
ครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ครับ
จากจังหวัด
อุบลครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
หกสิบสี่ครับ
ครับ อ่าพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไฟต์นี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเค ครับ แป๊บเดียวขอรูปนิ่งแป๊บเดียว ครับเอาตรงนี้เลยก็ได้ครับ
นี่เนื้อตัว ล่าสุดคู่เอก
บังผมขอสักรูปหนึ่ง
ได้ครับเดี๋ยวแนวนอนใช่ไหมพี่
ครับแน่นอนก็ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะออสขอ